ปิดไฟว้ายเสนย The Mimic อะไรคือ The Mimic
The Mimic แปลว่าหนังสือเล่มหนึ่งในภาษาญี่ปุ่นอย่าเพิ่งไปเลย
ลีลากูไปละ
อันนี้เป็นแสงแบบเฮ้ยพี่แบงค์
เฮ้ยเราด้วยดิ
กูมาละกูกำลังไปกู
ไปยัง
ไปเฮ้ยแล้วมาทำไมเนี่ย
จะแม็กจะแม็กกดอิมมึงจะแม็กอินเกจะแม็กกดอิม
เฮ้ยแป้งเป็นไรแป้งเป็นไรมาดูแป้งมาดูแป้ง มันเป็นไร
แป้งไอ้แป้งไอ้แป้งแม่งเป็นโหลดไอ้เหี้ยเน็ตกาก
มันเป็นไร
เก็บเชิงเทียน เออไปเอ้าแล้วพี่แบงค์หายเอาไปนู่นแล้วเอ้า
มา
ไปไหนอะ
อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
อุ้ยอะไรอะ
ไปอย่างเดียวเลย
กูได้ยินเสียงใครตอนหลังกูไม่รู้กูกูกู
โอ้มึงกับปลาท่องโก
สับสับเฮ้ยเก็บเก็บเก็บวิ่งไว้ดีกว่า
ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงไปเนี่ย
อ้าว กูอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เอา เอ้า แบงค์เข้ามา
สัตว์ตกใจแป้งเฮียน่ากลัวกว่าผีอีกมึงแต่งตัวใหม่ซะนะ เฮ้ยนี่ไงหนูอะ
เก็บวิ่งไว้นะ
อ้าวแล้วกูอยู่คนเดียว
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงหนู
แล้วกู ไหนกันนะไหนกันนะ
เก็บวิ่งไว้เก็บวิ่งไว้
เสียงอะไรอะ
นี่ไงพี่แบงค์หนูหนูอยู่ตรงนี้มึงไปไหน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยผีมาผีมาไอ้ไอ้ด้านหลังมึง
ไอ้แป้งโดนตายไปแล้ว <laughs>
ไอ้ไอ้
จะดันทำไมอะใครดัน
ไอ้
ปิดไฟ
มึงน่าจะปิดตั้งนานแล้วอีเหี้ย ไปยังวะ ไปแล้วมันไปแล้ว
ยังหายไหนวะพี่แอบเนี่ยเอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไอ้ ไอ้ไปวิ่งวิ่งสับตีแตก กูไปแล้วไปแล้ว พี่แบงค์หาห้องสั่นกระดิ่งดิ
กูเจอหนู
ไปไอ้ไป
กูเจอหนูละ
ช่วยด้วยทุกคน เมื่อกี้วิ่งไปเจอกับผีเต็มๆเลยอ่ะ
มาห้องนี้มาห้องนี้ อุ้ยไอ้ไอ้ แล้วกูโดนแล้วกูโดนกูวิ่งกูสับตีนแตก
ไม่เห็นมีใครเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอออยู่ห้องนั้นอะมาช่วยกูหน่อยดิวิ่งแก้ออกไปอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้โฟอยู่ไหนโฟอยู่ห้องไหน
เอ้า
โฟอยู่ไหนโฟ
ช่วยด้วยว้า
เอ้าเอ้าเดินดีๆก็โดนผีแห่ตาย
อยู่ห้องที่เราหลบกันตอนแรกกันที่หลบอยู่หลังตู้อะ
มันมาแล้วมันอยู่
อะ
มันวนเวียนอยู่หน้าห้องกูเนี่ย
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหนกัน
กูออกไปกูตายดิ
ห้องกูหัวกะโหลกเต็มเลย
อะไรกันวะ
กูสับตีนแตกลงชั้นล่างแล้วค่ะ
ชั้นล่างนี่เหรอเอาตรงไหนอะ
เอ้าเอายังหลงอยู่เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าลงชั้นล่างก่อน
เอ้า
โอ้ผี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  โอ้อยู่ไหนกันเนี่ย
มาแล้วแป้งมา เฮ้ยมีบ่อน้ำมีบ่อน้ำ
อยู่ไหนกัน
ที่ไหน
ไม่ใช่บ่อน้ำดิเป็นอะไรไม่รู้
โอ้ชิบหายทางตันโอ้โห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 
กูเจอระฆังแต่กูลั่นยังไงไม่รู้มันลั่นยังไงอะ
โอ้โหโชคดีมีชัย
อ้าวแล้วอยู่ไหนกันอยู่ไหน
ระฆังอะ อะไรมึงมาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย
เฮียเฮีย
อุ้ยตกใจ
เฮีย
<laughs> มึงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ตามกูมา
ก็ตายรอบที่สามแล้วก็ไม่อยากไปไหน
ตามกูมา มึงปิดไฟมึงปิดไฟ
พี่วันนั้นมีผี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมองไม่เห็นประตูพี่ลองก่อน
วันนั้นมีผี
ไม่มี
เอ้ยข้างล่างมีผีพี่ข้างล่างมีผีเมื่อกี้
ไม่มี
ฝั่งนั้นมีผี
เพิ่งรอบไปข้างล่าง
ไม่มี
ฝั่งนั้นมีผี
ไม่มีเนี่ยระฆัง
นี่ไง
เพิ่งรอบ
เนี่ย
ละครัง
ไปเพิ่ง
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูกูไม่อยู่กับกูกูไม่อยู่
ปิดไฟกูบอกให้ปิดไฟ กูบอกให้ปิดไฟ
กับกู
กดอีไม่ได้
กูบอกให้มึงปิดไฟว้ายสัตว์เลย
มาแล้วกูก่อนมาแล้วกู
กูบอกให้มึงปิดไฟไอ้เหี้ย
อะไรกัน
ก่อน
ตั้งนานแล้วโอ้
กูจะไปรอดอยู่คนเดียวอะ จะไปรอดอยู่คนเดียวู
ไปก ไม่กลัวมันละมา เจอกู
บันไดอยู่ไหนกูหาบันไดไม่เจอ
พี่แบงค์มาต้องเอาไปจุ่มพิษก่อน
ไหนวะมันไม่ได้บอกให้จุ่มพิษเลย เจอ
กูอยู่ไหน
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่
กาน้ำ
ไม่รู้
แบงค์กลับมาด่วนเลยพี่แบงค์กลับมาด่วนเลย
อะไรเกิดอะไรขึ้นหนูกูหายไปละ
ไม่รับรู้
กลับมาช่วยกูด้วย
ไปกับมันพอดีเลยอะ
นี่ไงละครั้ง
ใครก็ได้มารับหน่อย
อุ้ยได้เร็วได้เร็วได้เร็ว
เฮ้ย ได้ละครั้งแล้วเหรอ
ถ้าใคร
ไม่
ใครก็ได้
กูต้องหา
เออ
มารับหน่อย
กุญแจ
เอาหนูไปจุ่มพิษก่อนอะ
มันมาอีกแล้ว
อ๋อหนูสามตัวเฮียกูได้ยินเสียงหนูอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาไม่เจอ
อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่รับรู้ไม่รับรู้กูไม่รับรู้
มีสี่ผี
ไหนอะ
พี่แบงค์ทางนี้ข้างหลัง
พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์พี่แบงค์
มาตัวเลยผีมา
ผีหลอกกู
ปิดไฟปิดไฟ
อุ้ยปิดประตู
เออเออเออ
จุ่มตรงนี้จุ่มตรงนี้จุ่มตรงนี้
เออ
มันมาเร็วกดย่อกดย่อกด
กดย่อยังไง
กูได้ละ
กูต้องกดย่อด้วยเหรอเพิ่งรู้
ได้ potion แล้วใช่ไหม
เออ
นะเดี๋ยวกูเปิดเองนั่นแหละ
เหลือกูอ่ะ กูทำมาได้กูต้องทำปะ
เอาไปตีมันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไปไปตรงระฆังไปตรงระฆัง ไปวางให้มันกินอ่ะ
อ๋อ
มึงมาช่วยกูก่อนดิไอ้เหี้ย
มามาโดนเลยมาโดนเลยมาโดนไอ้แป้งหลังหลังเข้าแป้งหลังเข้า ไอ้พี่แบงค์มึงไม่วางวะพี่แบงค์
ว่าไอ้เหี้ยอะไรมึงเห็นมันไหมล่ะ
กูตายอีกแล้ว กูตายอีกแล้ว
เอาแล้วมึงตามกูทำไม ว้าว
เฮ้ย
ไอ้สัตว์มึงตามกูมาทำไม
ไอ้อีแบงค์
ละครั้ง
กูไปบ่อน้ำละ
กูหนีแป้งไอ้แป้งน่ากลัวกว่าผีไอ้สัตว์เอ้ยกูไปละ
รอด้วย
มาแล้ว
เอาพี่หายไปไหนเอาพี่หาย
กูไม่หลบผีแล้วกูหลบไอ้แป้งเอ้า เฮ้ย
อุ้ย เอาพี่แบงค์หาย อุ้ย
ไอ้เหี้ยแบบแรกยังไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลยสัตว์
พี่แบงค์ไปไหนอะ
ไอ้มึงอยู่ไหนอะอยู่ตรงบ่อน้ำปะ
บ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูมาแล้วกูมาแล้ว
พี่แบงค์ไปไหน
มาตามโอ้โหตามกูมาตามกูมาไอ้คอไอ้คอเหลืองเอ้ย
ก็ดีผีบ้า
มาตามมา
กูได้ยินเสียงหนูอยู่ตรงไหนไว้สัตว์เอ้ย
คิดดีเลย
ไม่ไม่ผมได้หนูแล้ว
ไอโฟนกูไอโฟนกูไอโฟนกูเราบ่อน้ำแล้วโฟน
เฮ้ยเฮีย กูรู้ละทำไมโดนอะหลายรอบละไอ้เฮียเสียงเกมมันบั๊กไอ้สัตว์แขนโผล่ข้างนอก
ทำไรแบง
ส้นตีน
กูเห็นอะไรมึงเนี่ย
แอบด้วยกันไว้เหมือนพี่แบงค์อะ
พี่แบงค์ครับ
เอ้ย
ที่มองข้างหลัง
อะไรวะ
แล้วใหม่อ่ะ
เฮ้ยเออหมอมันผ่านด่าน
ไม่ไหนเนี่ย
เว้ยหน้าลุงหลอนที่หมายเลย
มันผ่านมันไม่ได้นะ
กูจะกูวิ่งแล้ว
อ้าปากมันอ้าปาก มันอ้าปากมันอ้าปาก
ว้า
เราด้วยเราด้วยเว้ย
มึงวิ่งไม่รอกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยดูกูตัวดิ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงให้กูไปไหน
รอทำไมอะ เออพี่แบงค์รอด้วย
ไม่รู้ พี่แบงค์ทางนี้ทางนี้
ขอพักสักแป๊บ
เฮ้ยเออว่ะ
ไอ้เหี้ยบัคคาราลี่ เฮ้ยไฮซ่อนคืออะไร
นี่ไง
อุ้ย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 เหี้ย
นี่ไง
เหี้ยไอ้แป้งหลบดีไอ้แป้งมึงจะเดินไปไหน
ตกเยอะเลยมองยังไม่เห็น
ซ่อนในหญ้าไอ้ควาย
ใช่เหรอชอบนะย่ามันจะโง่ขนาดนั้นเลยไง
ใช่
เออ
ไม่รู้อุ้ย
มันแดงแล้วจอแดงแล้วอะ
<laughs>
พี่แบงค์
แขนกูเป็นอะไรเนี่ย
อุ้ยเรียบร้อยไอ้แป้งตาย
ก็แดงคืออะไรอ่ะ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าอยู่ดีก็จอแดงอะไรอ่ะ ก็ตาย
อยู่ดีก็จอแดงแล้วก็ขึ้นใหม่ด้วย
เฮ้ยมันลงไปแล้ว มาแล้ววิ่งมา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  อ๋อมันมันให้ซ่อนไปทีละอันเว้ย มันขึ้นไปแล้วพี่แบงค์เอ้ย
อ๋อนี่ไงเห็นตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่หน้าตาเหมือนกระสือเลย
อะไรอะไรอะไรมึงมองอะไร
ยืนดูดีกว่า
เอากูเปล่า
<laughs>
เอาปืนมาให้กูแค่นั้นแหละ
เอาเอาจะโฉบกูไหมเนี่ยมันจะโฉบกูไหมเนี่ย
อ่ะกูพอ damage กูตาย
อ๋อมันโฉบมึงอะไอ้
ลงไปเถอะ
ไม่กูตาย
นี่ลองมองกูดิ
อุ้ยลงลงลงวิ่งวิ่งวิ่ง
รอกูด้วย
ไปย่าเลยพี่แบงค์ไปย่าไปย่าไปย่า
ไอ้คนไวเร็วจริงเนี่ย
รอด้วย
ไปไป
โอ้มันมาอีกแล้ว
เว้ย
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นก้มหน้า
ว้ายฟันเหลืองไอ้เหี้ยฟันเหลือง
ก้มหน้าไม่มีใคร
ฟันเหลืองไอ้สัส
ตาย
จอแดงอีกแล้ว
ตายอ่ะโดนแดกอ่ะ
แค่น่ากลัวยิ่งมากเลย
เออ
โดนแดกอีกอ่ะ
อุ้ย
ในพุ่มหญ้าแอบกัน
มันคำรามมันคำรามไปลงลงไปพี่ไปโอ้โหทางยาวไอ้เหี้ย
ใช่มันฆ่าพวกกู
ซอยกูซอยกูซอย
ไอ้
กูซอยโกมุโกมุโน
ทีหลังไปอะเราพวกกูด้วยดิ
ไอ้เหี้ยทางยาวชิบหายเลยทางยาวชิบหายเลย
โกมุโกมุโน
อยู่ไหนไอ้
ทางยาวชิบหายเลย
ไอ้เราด้วย
วายมันมาเร็วมันมาเร็วอุ้ยรอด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 
ไอ้ไอ้ไอ้
ใช่เหรอ
รอดรอดเขาดาวนี่ไงขึ้นแล้ว
เออว่ะ
เออ
เอ้ยกูจำได้หุ่นตัวนี้ที่ว่ากูไปส่องหน้าแบบมันไม่มีหำอ่ะ
แล้วเราจะปิดทำไมใครปิดวะ
ไปชั้นสองว่ะ
ว้าย
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรล่ะ
เป็นตัวเฮียอะไรพุ่งออกมาไม่รู้ไอ้สัตว์มึงมาดิมึงเอาปืนให้กู
พี่แบงค์เห็นวะพี่แบงค์เห็นวะพี่แบงค์เห็นวะ เออ
จิงจอกก็หาง
อุ้ย
แขนมันปูอัด
เฮีย
เฮ้ยหวัดดี ขอโทษทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออเนี่ยแขนมันปูอัดเลย
ฟันเหลืองเลยนะมึงอ่ะ ขอโทษเอ้ย ไปละ
<laughs> ทำไมกูเห็นตัวนั้นแล้วกู
โอ้โหพี่แบงค์
มึงเอาข้าวสารมาดิ
บิงชิเนโออา
เวทอีกแล้วเวทมาอีกแล้ว
เราต้องไปหาอะไรให้มันไม่รู้อะไรนั่นแหละเชซีนออฟ
เซียชินออฟ
เฮ้ยพ่อมึงมาพ่อมึงมา
วายตัวเฮียอะไรเนี่ย
พ่อมึงมา
โอ้มึง
อุ้ยลิ้นอย่างยาวเลย
พวกใครมาไม่รู้
เฮ้ยบ้านนี้เขาได้บ้านนี้เขาได้ ไปละ ไปละ
อ้าววาร์ป
เฮียอะไรเนี่ยไม่น่าเข้ามาเลย
กูตกกูตกใจแป้งว่ะจริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เราด้วยดิ
เฮ้ยมึงแยกกันเข้า
เข้าได้
เอามา
คนละหลังดีโธ่ เฮ้ย
ไม่เอาไอ้กูวะ
เข้าหลังกูดิแม่มึงอยู่นี่ด้วย ไอ้แดกหัวกูปะเนี่ย ไอ้
ไอ้ไปด้วยไอ้กู
ว้าย
เฮียกูไม่กล้าเข้าคนเดียวว่ะ
แบงค์นี่หว่า
หัวห้อยเลยนะเนี่ย
ไปเจอ
เอาเกิดอยู่ไหนนี่
กูก็ว่ามันอยู่ไหนไม่อยู่หลังกูไอ้สัตว์ อ้าวแป้ง
โหเกิดตั้งแต่โหเดินไกลเลยอ่ะ
แป้ง แป้ง
ว่า
หลังเข้า
พี่แบงค์มันมีเขียนอะไรไม่รู้พี่แบงค์มันมีเขียนพี่แบงค์ไม่เขียน
ฮะ ตกใจนึกว่าผี
ทุนบ้านไหนเฮียแค่นั้นแหละ
เอาพี่แบงค์มาไป
มันดักหน้ากูเลยกูอ้อมแล้วกันกูกูอ้อมโลกแล้วกัน
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กู
มันให้ทำอะไรเหรอ
ไปไหนกันเนี่ย
ซอยกูซอยมันให้หาออกไป
ว้ายเฮียแล้วมันไม่เห็นกูอ่ะ
ผีตาโบมันโง่แต่มันตาบอด
เฮ้ยแป้งมันอยู่นู่น
อ๋อมันตาบอดเหรอ เนี่ยกูจุดได้ละอันนึง
ไม่รู้ไม่รับรู้
กูจุดได้แล้วอันนึง
พี่แบงค์ไปไหนอะพี่แบงค์ พี่แบงค์ไปไหน
กูจุดได้ละสองอันด้านบนเคลียร์ด้านบนเคลียร์
<laughs> จุดอะไรมันให้จุดอะไร
จุดเทียน
จุดได้
วายพี่แบงค์พี่แบงค์จ้าพี่แบงค์โอ้โห
มึงออกไป
พี่แบงค์
มึงออกไป อย่าไปอยู่กับกุ้งอย่าไปอยู่กับกุ้ง
เฮ้ยมันจุดได้อันเดียวเปล่า
อย่าไปอยู่กับกุ้ง
เฮ้ยมันจุดได้อันเดียวเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันจุดได้อันเดียว
ว้าวกูโดนอีกแล้ว
เอ้ยยาจุดไม่ได้จุดไม่ได้จุดไม่ได้ ทำอะไรกันอะ
ไอ้เหี้ยกูกูแอบแล้วนะ
มึงอยู่ไหนกันนะ
อะไรพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่บ้านเนี่ย ในจุดเลย
เฮ้ยเอ้า
บ้านเทียนนะนะ
บ้านที่อันล็อกแล้วอะบ้านที่เนี่ยใส่กุญแจแล้วอะ
เราไม่เห็นมีใครจุดเทียนกับกูกูยังไม่เจอใครเลยเนี่ย
แป้ง
ว้ายมันมาหากูแต่เมื่อไหร่
ฮะ
นี่ไม่มีแล้วนี่ไม่มีแล้ว
อะไร
พี่แบงค์ตายเลยเหรอ
ไหนกัน
เปล่าวะเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเผื่อมี
เนี่ยก็เนี่ย
แบงค์ตายเหรอ แบงค์หนี
ไม่รู้กูแถวแบงค์แล้วไม่รู้กูกู
ไอ้
กูกูกูไก่แบงค์แล้วไม่รู้ไม่รู้
ไอ้
จุดอันนี้ดิ
กูกูไปไก่แบงค์ละไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้อยู่ไหน
อันนี้มันจุดไม่ติดวะ
กูอยู่ตอนนี้กำลังเข้ามาไก่แบงค์
ว่าชั้นบนดับอีกแล้วอ่ะ
มึงคอยอยู่ชั้นบนไว้ กู
ได้ได้
หลงทางอ่ะ
ชั้นล่างเอง
ได้ได้
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เอ้ยใครอะใครผ่านได้ก็ไปอะ
ก็อยากรู้เหมือนกันมันดับได้ยังไง
ก็มาเดินไปดับไง
นี่ละคุณ
ให้มันไปชั้นบนละ
ไอ้เหี้ย มึงจะดับนะ กูขอถือว่ากูขอ
มันอยู่มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน
เรียบร้อย เออพี่พี่พี่มันไล่ผมมันไล่ผม เปิดดิไฟไม่ดับด้วย
ไอ้บ้านอยู่ไหนยังหาบ้านไม่เจอ
เนี่ยชั้นสองมันจุดได้แค่นั้นอ่ะ
เอ้า มันไม่ได้กู
ชั้นสองมันจุดได้แค่นั้นน่ะไปชั้นล่างอีกได้ปะ
เออ
ลองลองไปชั้นล่างดูลองไปชั้นล่างดูแบ่งแบ่งทีละคนละชั้นเลยแบ่งคนละชั้นเลย
อ้าวมันอ๋อมันดับตรงนี้อะ เฮ้ยมึงไปจุดตรงนู้นดิ
ไอไออยู่ชั้นสองไว้
พี่ลงหากูพี่ลงหาพี่ลงหากู
เออ
ไอพยายามจุดชั้นสองไว้เว้ยแล้ว
ไอพี่พี่
ไอ้อย่ามาตรงนี้ไอ้อย่ามาตรงนี้ไอ้ไปที่อื่นไอ้ไปที่อื่น
ชั้นสามเดี๋ยวให้พี่แฟน
มาอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันอยู่
ไอ้
เออไอ้ไงงั้นมึงอยู่ตรงนั้น
ด้วยกันก่อนพี่น้อง
ไอ้
ไว้มึงอยู่ตรงนั้นไว้แล้วกัน
ไอ้
โอเคได้
เนี่ยชั้นสองกูจุดสองอันละ
ไอ้ไอ้
เอ้ยถ้าเอ้ยทำไมเอ้ยทำตรงย่านแดง
อันนู้นน่ะจุดไม่ติดอ่ะ
มันไล่โฟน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 
หาบ้านไม่เจอ
ใช่ใช่มันไล่กูมันไล่กูมันไล่กู
อันนู้นน่ะจุดไม่ติดอ่ะ
เอามาชั้นสองจุดหมดแล้วจุดหมดแล้วไปไปลองไล่ดิลองไล่ลองไล่ดูลองไล่ดู
อืม
โฟร์มึงช่วยมันชั้นสองเลยกูอยู่ชั้นสามเลย
ไม่รู้ละกูตาย โอ้โหปากยังฉีก
ว้าย
ตายใช่ไหม
หา
กูไป
เธอ
ทาง
แล้วไอสัตว์
ตายใช่เปล่า
ไปบ้านนั้นไม่เจอเลย
กูไปละแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย